เอาละสวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ ในเกม Dead Rising นะครับ โอเค เราต้องตามหาของนะครับผม เพื่อเอามารักษาอาการติดเชื้อนะครับ แล้วก็แมลงด้วย เดี๋ยวผมต้องเผื่อช่องนึงก่อน เพราะว่าผมต้องเก็บแมลง ปัญหาคือไม่มีซอมบี้อะอะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> เล่นอย่างนี้เลย โอ้โห จะบ้าตาย นั่นแน่ไม่มีโคตรไฮเทค โอ้ย เหนื่อย โอเคมาหวังว่าปืนพร้อมนะทหารเต็มเลย เอายังไงกับฮอดีอะพยายามอย่าสู้นะ สเปรย์อยู่ เฮ้ย เวละ เฮ้ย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  มีซอมบี้ด้วย ต้องหาแมลงหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยว มีใครมีแมลงไหมแมลงแมลงแมลงแป๊บนึง เผื่อช่องไว้ด้วย ซอมบี้ มีใครมีแมลงหรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ โห เสียดาย เฮ้ยไอ้นี่วิ่ง เดี๋ยวอะไรจะแล้วมานี่มา โอเค ดีมาก อย่าใช้เล่นนะอ๋อวีอย่าโอเค ซอมบี้มีทุกที่เลย ยกเว้นข้างในนี้ทหารค่ะ อุ้ย นั่นไง นี่อะไร อะไรครับ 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 นี่ไงอุ้ย ไม่ต้องแล้ว มานี่ เอาปืนดีกว่า เฮ้ย level up อีกแล้วไม่ใช่ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ย หลังเข้าแป๊บนึงพี่ โอเคมา มานี่มานี่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอเคอันนี้ช่างมันฟังไป แป๊บนึงทำอาหารก่อน เดี๋ยวเขาต้องรีบ โอเคนี่ไงเครื่องปั่น อ้าว เครื่องปั่นใช้ไม่ได้อีก โอ้ นี่สเปรย์ โอเค ของพยาบาล แป๊บนึงนะ มีตรงไหนอีกไหม อันนี้อยู่ชั้นสอง มันไกลเหมือน มันไกลอ่ะ โอเคนั้นรีบไปดีกว่า มันไกลอ่ะแต่ละอัน กี่ตัวมีฮอด้วย พ่อสองตัว มาเร็วมาเร็วพี่มาเร็ว ผมรีบนะวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ตายสักทีดิพี่ ขอร้อง ดีมาก ปืนมา นี่ฮอนี่แหละเดี๋ยว อยู่ไหน โอเคเปลี่ยนแบต นั่นไงเห็นแล้ว เรียบร้อย ของพยาบาล เดี๋ยวก่อนเราเอาใกล้ๆก่อน ขวดน้ำหอม โอเคมา รีบๆครับ อย่าโมเสียเวลา โอเคมา ลุยกันยาวๆนะครับ โอ้เหนื่อย อ้าวหอบ้า โอ้โหมาแล้ว โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ยขอโทษ เปลี่ยนปืนหน่อย โอ้ยใจเย็นพี่ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อนี่โอเค ไปที่ ไกล ตรงนี้โอเคงั้นเอาสองที่แล้วกัน โอเค เฮ้ยไอฮอนี่มันอยู่ไหนเนี่ย อยากยิงทิ้งเหลือเกิน เย้ โอ้โหกระจอกจังขอหน่อย เอาสวัสดีพี่ มาทำอะไรตรงนี้ ยิงไป อุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โอ้ย ผมนี่ถอนหายใจไปด้วยเลย อยู่ข้างล่างอีก โอ้โห หนึ่งตัว แป๊บนึง อีกอันอยู่ใกล้ๆ เหมือนอยู่ในห้องยามเลย โอเคงั้น ตามลูกศรแล้วกัน อะไรครับ อะไรครับ Level up Level up พลังชีวิตเพิ่มสุดยอด ใช้เลือดเพิ่ม มา ขอหน่อย โอเคเดี๋ยวกินอาหารก่อนดีกว่าไม่ต้องแล้วกัน เลือดเยอะอยู่ อยู่ไหนไหนเห็นแล้ว โอเค มาขยายนี่เครื่องปั่นกาแฟ ที่ไปนะครับ โอเคโอเค ขึ้นขึ้นขึ้น ทางนี้ครับ อะไรอะไร อะไรเล่า โอ้ เอ้เดี๋ยว ห้องยามเข้าไม่ได้นี่ ต้องเข้าจากอีกฝั่ง โอเคงั้นกลับก่อน คุณผู้ชมจำ part แรกได้ป่ะ ผมเล่นเกมเนี้ย คือ part แรกอะรู้สึกห้องยามอะประตูมันจะโดนล็อกมั้งเปิดไม่ได้ต้องเข้าอีกฝั่ง โอเคงั้นเดี๋ยว กลับข้างล่าง อุ้ย โอเค เดี๋ยวขนม เติมเลือดก่อน แป๊บนึง โอเคมีทหารนั่นไง โอ้โหดาหน้าเข้ามาครับ เอาแต่วิ่งวนดิยิงไม่ได้ ดีมาก โอเคมา อุ้ย อย่ามาดิอย่ามา เรียบร้อย backup ใครพูดเมื่อกี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไรโอ้โหมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้โหมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้โหเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินพี่ สามตัว เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคอุ้ย เยอะเหลือเกิน นี่ อ้าว เข้าได้นี่หว่า โหเอ้ยมาตั้งไกล โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้ อยู่ใกล้กว่า โอเค เมื่อกี้ใคร แป๊บนึงหาอาหารก่อน ไม่มี โอ้โหมากันแล้ว backup อะไร อุ้ย ขอโทษ ใครเดี๋ยวเหอะ แป๊บนึง เติมไปก่อน โอ้ยอร่อย อย่าพึ่งนะ มืดแล้ว โอเคเดี๋ยวใช้ทางลัด แป๊บนึง มันมีทางลัดอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะ เข้าไปฝั่งนู้นได้ โอเคเดี๋ยวใช้ทางลัด โอ้โหมืดขนาดนี้มันจะไปเห็นได้ยังไง เดี๋ยวเหอะ พูดมาก โอเคทางนี้ มันมืดอะ โอ้โห
Requesting emergency backup.
เต็มเต็ม backup
Get away.
ที่ไหน เฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ยนี่ถูกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราลุ้น โอเคเคลียร์ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย เป็นหลักฐาน เสียงฮอนี่รำคาญจริงๆอยู่ข้างล่างอีกโอ้ มาเลยมาเลย เฮ้ยแป๊บนึง นี่ถ่ายไว้ สวย นี่อะไร ยุ่งอะไรครับ มันมีคนเดินเลยแน่ๆว่าแล้ว เฮ้ยแป๊บนึง ถ่ายไว้ก่อน เก็บเป็นหลักฐาน นี่ถ่ายไว้อ้าว จะบังทำไม อุ้ยสวัสดีครับ นี่ถ่ายไว้เลย เซลฟี่กันหน่อย เซลฟี่กันหน่อยท่านผู้ชม โอเคอันสุดท้าย อันนี้จะอยู่ข้างใน ขอกินอาหารก่อน หน่อยเดียวเอง โอ้ย แล้วเสียงค้อนมันอยู่ไหนเนี่ย โอเคมา ด้านไหนหนึ่งตัวหนึ่งสองตัว โอ้ยโอ้ย เย่ เวทอะไร เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ มาเนี่ย กินอาหารก่อนจะตาย อร่อย วืดทิ้งก่อน เยอะไปแล้ว เอาอาหารมาอุ้ย โอ้โหมาไม่บอกเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยต้องเติมเลือดอีกแล้ว โอ้ย หยิบปืน ไม่ต้องแล้วไม่ต้องหยิบปืนแล้ว มันฟ้าสองตัว ขอเก็บลูกก่อน
Perfect.
จ่าพี่ใจเย็น โอ้ยเอาหมดอีก double kill triple kill เจอกันสวัสดีพี่โอ้ย อะไรครับ อะไร ไม่รู้เรื่อง มาเพิ่มอีกดิจะ up level นี่อันนี้ ไปแล้ว แล้วก็แมลง โอเค เดี๋ยวกลับ แน่จริงมาเพิ่มอีกดิ นั่นไงบั๊กอยู่ด้วย บั๊ก มาดี ไม่กลัวหรอก เติมไว้ก่อน โอเค เติมไว้ก่อน อร่อย ไป ผมยิงอีกสองตัวน่าจะ level up อะ ห่อนิดรำคาญออกไปพ้น มาเร็วจะ up level ยิงมาเลย มาอีกดิมาอีกเร็ว นั่นไงนั่นไง มาเร็วมาเร็ว มาเร็วพี่มาเร็ว level up level up ช่องเก็บของเพิ่ม สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่า เป็น10ช่องแล้ว เปลี่ยนฐาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างล่างเต็มเลย ผิดทางอีกผิดทาง เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ใจเย็นๆ เอ๊ะทางไหนเนี่ย โอเคมีคนดัก2คน เฮ้ยอย่านะ พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปึ๊กนั่นแน่ไม่ทันแล้ว เวทอะไร เฮ้ยแป๊บถ่ายก่อน ไกลเกิน เวทอะไร ไปละ โอเคได้แล้ว ครบถ้วน มา รักษาอาการติดเชื้อ
So, this drug
ยาพวกนี้ จะหยุดการติด
that stops the parasite growth?
เชื้อได้ใช่ไหม อ้าว ไม่พูด ล่ะ
Have you ever made it before, or is it just a theory?
เคย ทำมาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่า ทฤษฎี
When I was working in the medical lab, my brother asked me to research a method of suppressing the parasite.
ฉันเคยทำมาใน ห้องแลบ พี่ชาย ฉันก็เคยคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้
Of course, back then we didn't extract the hormones directly.
พวกเราก็
We synthesized them in the lab.
ศัพท์ทางแพทย์แต่ไม่ได้
So, he was looking to protect himself from his own terrorist scheme.
ดังนั้น เขากำลังปกป้อง ตัวเขาเองใช่ไหม
He wanted a way out, is that it?
เขาต้องการทางออกใช่ไหม
I don't know.
ไม่รู้
I know he didn't bring the drug with him here.
ฉันรู้ว่าเขาไม่เอายามากับเขา
I have no idea what he intended to use it for.
ฉันไม่รู้เหมือน กันว่าทำไมเขาไม่อยากใช้มัน
You think I'm just making excuses,
คิดว่าจะเป็นการขอโทษ
but Carlito kept things from me.
แต่คาริ โต้เก็บไว้ให้ฉัน โอ้
Even if this,
แม้แต่เรื่องนี้ดิ
even if you do manage to make this drug,
แม้แต่ เธอจัดการเรื่องยา
it won't completely cure me,
มันก็ไม่ พอที่จะรักษาฉันหรอก
will it?
ใช่ไหม
I'm afraid not.
ไม่กลัวว่าจะไม่ โอ้ย
When the effect wears off,
ไม่มีผลกระทบ
the parasite will develop
เดี๋ยว ปรสิตมันก็จะเติบโต
as it normally would, continuing the zombification process.
อ๋อเอาปรสิตมาผลิตซอมบี้
Fat lot of good that does me.
โอ้จริงดิ เปล่า คือเวลาเขาโอเค
It's the only hope I've got now.
คือความหวังฉันได้รับ คือเวลาผมฆ่าซอมบี้อ่ะมันจะมีตัวหนอนสีเหลืองๆออกมา อันนี้คุณผู้ชมสังเกตกันหรือเปล่า เอาแมลงฆ่า อันนี้ไง
This is all I need as far as supplies are concerned.
นี่แหละ ที่ฉันต้องการ
Now all we need are some queens.
โอเคต้องการแมลง
Yeah, listen.
ฟังนะ
Just how long do you suppose your drug will prevent me from turning into a walking corpse?
แล้ว เธอจะต้องทำ นานแค่ไหนเนี่ยก่อนที่ฉันจะตาย
During my research, I was never able to conduct proper clinical studies.
การทดลองฉัน ไม่เคยผิดพลาดหรอก
To a certain extent, the period of effectiveness depends on each patient's physiology.
ศัพท์ทางแพทย์ อีกแล้วแปลยาก
It could be a year,
มันน่าจะเป็นปี หรือไม่ก็เป็นสัปดาห์
maybe only a week. There's no way to tell for sure.
ก็ไม่แน่ใจ เจ๋งเลย
Fantastic. So,
ดังนั้น
I'll be a walking zombie
ฉันก็จะเป็น ซอมบี้นะดิ
time bomb.
A time bomb?
ระเบิดเวลา
What?
อะไรหรือ
Once the drug's development was complete,
ตอนที่ จะผลิตเสร็จ
Carlito poured his energy into starting an NPO dedicated to helping war orphans.
อ๋อ
We had 50 doses of the drug prepared.
ระเบิดซอมบี้เหรอ เรามียา50 โดส
Not long after that,
เก็บไว้ไม่นาน หรอก
the NPO managed to find homes for a large group of children.
พวก NPO ก็หา เจอ เด็ก
Want to guess just how many?
อยากรู้ไหมว่าเท่าไหร่
Oh my God.
พระเจ้า มีชื่อเด็กเต็มไปหมดเลย ตาลายเลยดูแบบนี้50 คน อ๋อเอาเด็กไป ทดลอง
You saying he infected these kids and then gave them your drug?
อย่าบอกนะว่าเขาติด เชื้อแล้วก็เอาเด็กไปผลิตยา
That he made 50 little ticking time bombs?
แล้วก็เอาเด็ก50 คนไปเป็นระเบิดเวลา
Don't know.
ฉันไม่รู้
I just don't know.
ฉันไม่รู้
It is possible, though.
มันน่าจะเป็นไปได้หรอก
This.
ดูนี่ดิ
New York, DC, LA, these kids are spread all over the country.
นิวยอร์ก DC LA เด็กพวกนี้มันไปทั่วโลกแล้วนี่ อ๋อ แสดงว่า
If what is right,
มันเอาเด็กมา
the entire country could be crawling with zombies by now.
ผลิตเป็นเชื้อซอมบี้ดิ พูดง่ายๆคือให้เด็กเป็นตัวแพร่เชื้อ โอ้โหยอม
Shit, I don't know what's worse.
กันไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่ามันจะแย่
That we don't know for sure, that we can't warn anyone about this.
โอเค แสดงว่ามันต้องการให้แพร่เชื้อ
Well, what we need to do right now is prepare the hormone and get you taken care of.
เดี๋ยวก่อน แต่เราต้องการ ฮอร์โมน นะ แล้วต้องดูแลนาย โอเค อ๋อ แสดงว่ามันจะเอาเด็กพวกนี้ไปไอ้นี่ดิ ไปแพร่เชื้อซอมบี้ อ้าว คือปั่นไฟเสีย โอ้ย โอเค ไปไหนกันต่ออ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บแมลงนะ แล้วก็แป๊บนึงขอคุยกันหน่อย ผมมีแมลงอ่ะ ลองให้หน่อย คือบัตรไฟเสีย เอ๊ะมันเสียได้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อน หมอก็ผิดที่อีก เอาเข้าไป เซฟ โอ้ย ไปไหนต่อดีอ่ะ โอเคมานี่ก่อน แป๊บนึงนะ เครื่องปั่นไฟเสีย แป๊บนึง เดี๋ยวผมขอออกไปข้างนอกดีกว่าไปหาแมลงเพิ่ม กินก่อน มานี่มานี่มา ดูกันต่อ อย่ามาเพิ่มนะ โอเค ทำไมซอมบี้เยอะจังเลย เดี๋ยวผมไปหาแมลงก่อน มีใครมีแมลงหรือเปล่า ซอมบี้เอ๊ะอะไรอะ เฮ้ย ซากฮอนี่หว่า ใช่ไหม เออใช่จริงด้วย ไปดูก่อน ตกอย่างนี้เลย โอเค ซากฮอ ไม่น่าเลย เอ๊ะ โคตรเสียว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยมีทางด้วย โอ้โหใครเป็นคนสร้างห้างเนี่ย โอ้โหซอมบี้ เต็มเลย อ๋อมาอยู่ข้างล่างกันนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไป น่าจะเป็นทางออกนะ
Damn it.
บ้าเอ้ย
Even if this thing leads out of here, I doubt these zombies will just let us walk right through.
ถ้าเกิดพวกมันมาที่เมื่อ ไหร่ ฉันสงสัยว่าซอมบี้คงจะไม่ให้พวกเราเดิน ออกไป นี่หอทหาร ไหนก็มาแล้วขอเคลียร์ก่อน หอทหารอีกแล้ว ไปสายไป ซอมบี้มานี่ ไม่แน่ อย่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ใจเย็นๆ นี่แน่ ไม่แน่โอ้ย ไปหาอิซาเบลล่า แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าให้ใครเห็นนะ แสดงว่าซอมบี้มาจากข้างนอก มาหาเดินใช่ไหม นั่นไง มาเลยมาเลย เข้ามาเลย เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น โอเค อุ้ยขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โอเคมานี่ก่อน ผมเจอทางออกด้วย อิซาเบลล่าได้หรือยัง คือบัตรไฟเสีย สงสัยต้องรอตอนเช้าอะ เพราะตอนเช้ามันไฟมันเปิดไง เดี๋ยว save ก่อนดีกว่า โอ้ย โอเค save โอเคถือว่าจบ พอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกยอดวิวเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ